ผมจะตายอยู่แล้วทำยังไงดี อ่าเวลาผมจะตายผมจะวางจิตยังไง มีใครทราบวางจิตยังไงดีเวลาตายฮะ ทำยังไงดี นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไปนะอ่า นึกถึงสวรรค์นึกถึงความดี ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรโยมผู้เจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตาย นั้นพระเจ้าตรัสไปเลยภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละ กาละคือตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายโยมทำแค่นี้ และมีสติทำอย่างไรพระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่ นะเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอะไร ด้วยอานาปานสติ นอนรู้ลมหายใจเข้าออก ดังนั้นก่อนตายรู้ลมหายใจเข้าออกไว้แค่นั้นเองเข้าถึงนิพพานได้ วิธีง่ายๆอย่างเนี้ยถ้าเราไม่รู้เราก็มัวไปนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงความดีกฐินผ้าป่าที่ทำอะไรต่อไม่ต้องโยม วางจิตนิ่งๆสงบสงบก่อนตาย แล้วนิพพานได้แน่นอนอริยบุคคลได้แน่นอน เทคนิคง่ายๆตรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้คำศาสดาแล้วใครจะเอามาสอนเราล่ะ ไม่มีใครสอนโยมนะ โยมไปวัดต่างๆก็กฐินผ้าป่าทำบุญไอ้โน่นนี่มีมาสอนอย่างนี้ไหมไม่มี นะอ่า ใครจะเอาความจริง ออกจากปากพระเจ้ามาเปิดเผยพวกเราไม่มี เพราะพระ ไม่ได้ศึกษาคำพระเจ้าเป็นส่วนใหญ่